รู้จักผม พูดคุยกับผม ติดตามได้ที่ ดับเบิลยู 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 อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม ดอท เน็ต
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับเราอีกครั้งนะคะ กับรายการเปิดดาวรู้ทันดวง
รู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับ ในคลิปนี้สุดยอดคนดวงดีประจำสัปดาห์ ของวันที่ ห้า มิถุนายนถึงวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนนะครับ
ค่ะค่ะ
มีหกลัคนาคัดให้แล้ว
คัดแล้วดีที่สุดแล้วนะคะ
อ่าคัดให้แล้วนะ มีกลุ่มตีตั๋วทางด่วนด้วย
อ่า
หนึ่งคือลัคนากัน
กันก่อนเลย
โอ้โห กันก่อนเลยนี่
ค่ะ
อวย อวยตัวเองเลย
<laughs> อวยตัวเองก่อนนะ <laughs>
อ่า อวยตัวเองเลย นะ เพราะว่าเหนื่อยมานานแล้วนะ
ค่ะ
เอ้า ลัคนาที่สอง พฤษภ
ค่ะ
นี่พฤษภนะสบายนะ มีแต่โอกาส มีโชค มีลาภ มีความสุขสบายใจ เจริญรุ่งเรืองนะ ลัคนาที่สาม มังกร เออนี่ให้ตีตั๋วสามอันนี้เลยเออ
อืม สบายเลย
ตีตั๋วสามอันนี้เลยสบายเลยนะ ลัคนาที่สี่ เมษ
ไม่ติดด้วยนะคะ
เมษนะติดโผนะเมษสบายนะ
ค่ะ
แล้วเมษนี่นะพอเจ็ดกรกฎาคมนะดาวมฤตยูย้ายไปการเงินอีกโอ้โหนะอ้าว
สบายกว่าเดิมอีก อืม ค่ะ
ลัคนาที่ห้านะครับ กรกฎ โอ้ยกรกฎสบายแล้ว ลัคนาที่หก ลัคนาสิงห์ครบถ้วนนะครับ สุดยอดคนดวงดีประจำสัปดาห์ ตรวจสุขภาพดวงครึ่งปีหลังต้อนรับดาวมฤตยูย้าย ดาวมฤตยูนะครับจัดว่าเป็นดาวบาปเคราะห์นะครับเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับดาวมฤตยูมักจะเป็นโรคภัยไข้เจ็บเป็นภัยพิบัติต่างๆนะครับและที่สำคัญดาวมฤตยูจะย้ายเข้ามาสู่ลัคนาถึงเจ็ดปีทีเดียวและการย้ายในครั้งนี้นะครับเป็นครั้งที่ใหญ่ที่สุดในรอบแปดสิบสี่ปี ใครที่กังวลอยากจะรู้ว่าดวงจะเป็นยังไงมาตรวจสุขภาพดวงครึ่งปีหลังกับผมแบบรู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับ
สอบถามได้ที่ ไลน์ แอท โอเพ่นดาว หรือโทรที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สาม หก หก สาม เก้า ศูนย์
ใครที่เพิ่งเข้ามาติดตามชมก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามในช่อง YouTube ของผมนะครับให้เป็นคำว่าติดตามแล้วกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยเวลาผมลงคลิปอะไรใหม่ๆท่านจะได้ดูได้ทันทีนะครับแล้วก็มีเพจเปิดดาวรู้ทันดวงเพจอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะเว็บไซต์อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับจะมีข้อมูลต่างๆนะเพจเปิดดาวรู้ทันดวงก็จะเป็นเรื่องของโหราศาสตร์นะเรื่องดวงดาวโหราศาสตร์ดวงอะไรต่างๆที่มันเสริมชะตาจะอยู่ในเพจเปิดดาวรู้ทันดวงถ้าเป็นเพจอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับก็จะเป็นเรื่องราวที่อาจารย์ได้ไปทำนะครับไม่ว่าจะเป็นพิธีกรรมเป็นที่ปรึกษาเป็นอะไรก็จะมีให้ดูติดตามกันและข้อมูลทั้งหมดก็จะไปรวบรวมไว้ที่เว็บไซต์นะครับอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม ดอท เน็ต เพราะมันใส่ได้เยอะกว่านะข้อมูลมันจะเยอะกว่าแล้วก็สืบค้นข้อมูลได้ง่ายนะใครจะหามนต์คาถาใครจะดูวิธีปลุกใครจะดูอะไรต่างๆเนี่ยจะอยู่ในเว็บไซต์นะครับจะมีครบส่วนใครที่สนใจในเรื่องของธรรมะ ธรรมะปฏิบัติอย่างเงี้ยนะครับก็จะมีช่อง YouTube สถาบันพลังพุทธานุภาพนะครับท่านก็ไปกดปุ่มติดตามให้เป็นคำว่าติดตามแล้วนะแล้วกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยจะมีข้อมูลเกี่ยวกับธรรมะนะครับโครงการร่วมบุญทำดีกับอาจารย์กฤษณะนะบทสวดมนต์มนต์คาถาต่างๆเสียงสวดมนต์ต่างๆนะครับจะมีอยู่ข้างในเลยใครสวดไม่เป็นท่านเปิด YouTube สวดตามได้เลยง่ายมากนะครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ